ก็เลยจะตีว่า198ไก่ก็9เป็ดก็8 1ก็คือ1แกนี่แหละ แต่ป้าวินพี่วินบอกว่ามันน่าจะหาเพราะแกบอกว่า ทั้งสองข้างแกได้ทั้งสองถุงได้เนื้อเป็ดกับเนื้อไก่
เหมือนแกหาบหรือว่าแกสะพายเหรอ
สะพายสองข้าง ไม่ได้
อ๋อเหมือนกับว่าเหมือนสมมติ
ไม่ใช่แค่เขาว่าอย่างนี้นะเขาพูดภาษาอีสาน
เออมันเหมือนแบบสะพายข้างซ้ายกับสะพายข้างขวาใช่ปะ
ถ้าเราก็เหมือนว่า ได้ทั้งสองข้างได้ข้างหนึ่งได้เนื้อไก่ข้างหนึ่งได้เนื้อเป็ดแกก็เลยตี198แต่อีกฝันหนึ่งแกฝันว่าประยุทธ์จันทร์โอชาน่ะ
จ้ะ จ้ะ อืม
นายกรัฐมนตรีเราเนี่ย
อืม
เอาเงินมาให้3 ครั้ง
อืม
ครั้งแรกก็500ครั้งที่สองก็500ครั้งที่สามนี้อยู่ในกระติบข้าวแกจกข้าวกินเนี่ย
อ๋อ ในกระติกค่ะ
แกก็เลยเห็นเงินอีก 500นายกประยุทธ์เอาเงินมาให้เป็นรวมแล้วเป็น
อืม
1,500 พี่ก็ตีว่า3
อืม
5 15นะก็ 1,500ก็350ก็ตีแค่นั้นแหละความคิดของพี่
อืม อ๋อเดี๋ยวสับ
แกเขาฝันก็ได้ของนี่แสดงว่าแกจะมีโชคนะ
อืม
ขอบคุณพี่วินมากนะคะที่ไปแปลความฝันให้นะคะ เพราะว่าดร.แต๋วอะตอนแรกก็ฟังภาษาอีสานไม่ออกนะคะ ก็ฝากพี่วินนะคะ ให้แปลเป็นภาษาไทยๆชัดๆให้ก็คือมีฝันของป้าลอง มีฝันของ แม่แต่แม่แต่อีกคนนะคะ แม่แต่เนี่ยโอ้โห พอดร.แต๋วไป <laughs> ฟังว่าพี่วินเขาแปลให้ฟังนะตายมันคนละเรื่องกันเลยกับที่ดร.แต๋วฟังนะ ขำมากเลยเดี๋ยวจะมาเล่าความฝันของแม่แต่ให้ฟังเนาะแม่แต่แบบมันคนละเรื่องกับที่ดร.แต๋วเข้าใจเลยนะคะ เพราะว่าภาษาอีสานน่ะเขาเป็นภาษาที่แบบ มีความ เฉพาะตัวจะต้องเป็นคนอีสานถึงจะพอจะเข้าใจภาษา เพราะว่าถึงแม้ว่าจะพูดคำมาหนึ่งคำนะ เขาก็มีความหมายแปลไปอีกต้องหลายเยอะอีกหลายอย่าง อย่างเช่นเพิ่นนะคะอุ้ยเราก็ไม่รู้ว่าเพิ่นนั่นคืออะไร เพราะว่ามันจะแบบลุงป้าน้าอาคือทุกคนเลยนะคะ ที่แบบเขาแทนคำว่าเพิ่นหมด ถ้าเป็นของเราเนี่ยถ้าเป็นของกลางๆภาคเราเนี่ย เราก็จะบอกว่ากล้วยคุณป้าอ่ะสมมุติว่าป้าแดงอย่างเงี้ยนะคะ ป้าก็มีความหมายก็คือ8แล้วหวยมันก็จะออกตามนั้นนะ สมมุติว่าป้าแดงอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อันนั้นหวยก็จะออกเลข8พวกอย่างนั้น แต่พอมาอีสานปุ๊บมันมีคำว่าเพิ่นจ้ะมันทุกคนเป็นเพิ่นหมด มันก็เลยแปลความไอ้ตรงนั้นไม่ได้ดร.แต๋วก็ขอบคุณพี่วินมากนะคะ ที่มาแปลความฝันให้ฟังในความฝันของ ป้าลองที่บอกว่ามีคนสับไก่สับเป็ดให้นะคะ แล้วก็ป้าลองก็สะพายมาสะพายเหมือนเป็นย่ามนั่นแหละสะพายเป็นย่ามเนาะด้านซ้ายด้านขวามีทั้งเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนาะแล้ว เขาบอกว่าสับเป็นตอนๆสับเป็นตอนๆนี่ คำแก้วพูดไว้ในคลิปเขาบอกว่าสับเป็นตอนๆก็เลยอ๋อ อ๋อภาษาอีสานอันเนี้ยก็คือว่ามีการได้ไก่ได้เป็ดมาได้เป็ดได้ไก่นะคะแล้วก็สะพายมาที่บ้านบ้านเลขที่117ความฝันของอันแรกเนี่ยเขาหมายถึงอาจจะหมายถึงแบบนี้เนื่องจากว่าวันที่29วันพรุ่งนี้29กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติไงวันที่แล้วช่วงอันนี้เป็นวันจริงๆเลยนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการฝันที่เกี่ยวกับการใช้ภาษามาหลายรอบและหลายรอบและแต่หวยก็ออกบางทีอุ้ยเราคิดว่าจะต้องเป็นศูนย์เราคิดว่าต้องเป็น29ปรากฏว่าหวยออก05อุ้ยบางทีนะเราคิดว่าจะต้องเป็น05เป็น29ปรากฏว่าเป็น59เป็นแบบนั้นนะมันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราอะพอเรารู้นะว่ามันเขาหมายถึงวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยแต่ทีนี้วันภาษาไทยแห่งชาติมันก็ออกบางทีออกวันที่บางทีออกพ.ศ.บางทีออก ระยะเวลาที่อะไรอะเขาเรียกว่ากำหนดมาระยะเวลาที่กำหนดแล้วอย่างของความฝันของ ป้าลองเนี่ยที่เขาบอกว่าสะพายเขาเรียกว่าสะพายข้าวของทั้งย่ามทั้งซ้ายทั้งขวามาเนี่ยเขาอาจจะหมายความว่าใส่บ่าแบกหามเพราะว่าป้าบอกว่ามันมีความหนักอึ้ง ความหนักอึ้งอะนะมันก็แสดงว่ามันแล้วทีนี้พอมีคนมาให้เนี่ยก็เหมือนแบบเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายถึงแม้อันนี้เขาบอกว่ามันหนักอึ้งเนี่ยหนักอึ้งก็คือมีการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายไงถ้าสมมุติว่าไม่มีใครเอามาให้เนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่หนักอึ้งแบบนั้นนะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงนายกตู่นะคะที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีโครงการมีนโยบายนะคะในการที่จะให้ประชาชนเนี่ย มีสวัสดิการสวัสดิภาพที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนายกก็ ให้โครงการคนละครึ่งให้คนละครึ่งนะคะเพราะว่ากำหนดโครงการคนละครึ่งมาก็ให้ประชาชนลงทะเบียนนะคะว่า ให้500 500 500อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าความฝันของ แม่ ความฝันของป้าลองเนี่ยจะมี2ฝันก็คือท่านนายกประยุทธ์เอาเงินมาให้500 500 500อ่ะแล้วทีนี้อีก500หลังเนี่ย500หลังเนี่ยนะเขาบอกว่าเอาไปซ่อนไว้ในกระติบข้าวเหนียวก็จะเป็นเรื่องของเขาจะให้หมายความไปถึงเรื่องของการกิน อาหารการกินไงเหมือนแบบเป็นการแบ่งเบาภาระอาหารการกินพวกปากท้อง <laughs> พวกปากท้องดร.แต๋วก็เลยจะวาดในเรื่องของคนท้อง คนท้องเนี่ยคือปากท้องเพราะว่าเดี๋ยวจะมีฝันของนาคน้อยด้วยนะมีฝันของนาคน้อยที่ฝันเห็นคุณพี่ของเขาอ่ะ ท้องนะไม่ได้เป็นคนแต่งงานนะท้องแล้วก็เอาพวกเนื้อวัวมาให้ไงฝันของนาคน้อยเดี๋ยวจะเล่าต่อไปคือท้องแล้วก็เอาเนื้อวัวมาให้นาคน้อยไงอุ้ยเขา มันเป็นโครงการบัตรคนจนแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะของนายกตู่แล้วก็จะเป็นโครงการคนละครึ่งนะคะอันเนี้ยจะเป็นเรื่องของปากท้องอันเนี้ยเรื่องของปากท้องนะแล้ว นายกตู่ท่านก็เกิดวันที่ 21 มีนาคม 2497 อายุ 68 แล้วก็เป็นนายกคนที่ 29เนี่ยตัวเลขอันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราฝันเราแปลความมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ แล้วก็มีการแจกข้าวของเนี่ยเหมือนแบบ ลุงซันต้าก็แบบเป็นลุงตู่แบบนั้นนะคะ เขาจะหมายถึงเลข 25 นะคะก็หมายเลขถึง 25 แล้วก็การสับไก่สับปูสับเป็ดเนี่ยเขาเรียกว่าสับประยุทธ์นะ เราจะต้องสับประยุทธ์นะคะ ไม่รู้ว่าจะสับตัวไหนจะเอา 9 ออกจาก 7 หรือว่าจะเอา 2 ออกจาก 9 หรือว่าจะเอา 1 ออกจาก 2อันนี้เขาเรียกว่าสับประยุทธ์หวยงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับสับประยุทธ์สำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ